หากมีใครสักคนที่ถามคำถามง่ายๆกับเราขึ้นมาแต่ตอบยาก ว่าไก่ขันเพราะอะไรทำไมไก่มันถึงขัน มันขันเฉพาะตอนเช้ามืดหรือเปล่า เพื่อนๆจะตอบได้กันไหมครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้จะมากับตอนสั้นๆคลายเครียด กับเรื่องราวที่อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ประเด็นมันคือว่ามีวันหนึ่งแอดไปคุยกับเพื่อนอิตาลี แล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไก่ขันเสียงเอกอีเอกเอกนะ เขาก็แบบทำหน้ามึนและงง คือบ้านเขาไก่มันไม่ได้ขันเอกอีเอกเอกใครอยากรู้ว่าไก่อิตาลีมันขันเสียงยังไง เดี๋ยวแอดจะมาบอกต่อท้ายคลิปนะครับ ส่วนตอนนี้เรากลับไปสู่ปัญหาว่าทำไมไก่มันถึงขันกันก่อน การที่ไก่ขันหรือไก่ร้องเนี่ย พวกเราก็คงจะรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ เพราะว่าพยัญชนะตัวแรกของประเทศไทยเนี่ยมันคือกอไก่ คุณครูที่เวลาสอนเด็กก็คงจะบอกได้แหละว่าไก่มันขันตอนเช้า ก็ทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหากคิดดูจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็เป็นคำถามที่ยากอยู่พอควรนะว่าทำไมไก่มันถึงต้องขันด้วยทำไมไอสัตว์ชนิดอื่นมันไม่ขันกัน แล้วมันจะเป็นเฉพาะตัวผู้ด้วยนะ คิดไปคิดมาก็อาจตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นคนกวนตีนหน่อยก็จะบอกว่า ก็เราไม่ใช่ไก่นี่จะรู้ได้ไงว่าไก่ขันเพราะอะไร ลองไปถามไก่ดูเองแล้วกัน หรืออาจจะบอกว่าที่ไก่ขันเพราะมีคนไปเล่าเรื่องตลกให้ ดูคลิปนี่ ขนาดไก่มันยังตลกเสียงขันตัวเองเลย ลาออกจากการเป็นไก่ดีไหมเนี่ยไอตัวนี้ บางคนอาจบอกว่าไก่ที่มันขันตอนเช้ามืดเพราะมันต้องการจะปลุกให้เราตื่นจากที่นอนไงล่ะ เพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในต่างจังหวัดนี้ก็คงจะได้ยินเสียงไก่ขันเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมฮะ เชื่อว่าพวกคนกรุงอย่างแอดเนี่ยพอไปชนบทแล้วก็คงจะคิดว่าแบบบรรยากาศดีชนบท แต่สำหรับเพื่อนๆชนบทหลายคนที่แอดได้สัมผัสมาเขาบอกว่าหนวกหูมากจะหลับจะนอน ว่ากันว่าส่วนมากไก่ที่ขันเนี่ยจะเป็นตัวผู้ ตัวเมียเนี่ยอาจจะมีขันได้บ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้ขันทุกตัว หรือว่าขันเบาๆแบบที่เราไม่ได้ยินกัน แล้วก็กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ไก่มันจะไม่ขัน ยกเว้นไก่บางตัวที่มันมีพลังขึ้นมานะ เพราะว่าเพื่อนแอดคนหนึ่งเขาบอกว่าตีหนึ่งมันก็ขัน อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เนอะ บางทีการที่ไก่ขันเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกันที่หมาหอนก็ได้เนอะ ประมาณว่าแบบเอ็กเอ็กเอ็กทั้งนั้นมีหยังกินบอไอไก่ฝั่งนู้นพอได้ยินก็เกิดอาการกลัวว่าจะมีเพื่อนมาแย่งกิน ก็เลยบอกไปว่าเอ็กเอ็กทางนี้บอกมีหยังดอกเออนะก็ว่าไป แล้วก็แน่นอนฮะไอเรื่องปัญหาเล็กๆ อย่างนี้มันก็มีคนเอาไปทำวิจัยอีกเช่นเคย นั่นก็เป็นทีมนักวิจัยชาวญี่ปุ่น โดยนักวิจัยญี่ปุ่นได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าที่ไก่มันขันเนี่ย เพราะว่ามันเห็นพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่ามันเป็นระบบร่างกายที่แบบว่าครบ 24 ชั่วโมงแล้วมันก็เด้งดึงขึ้นมา หรือว่ามันหิว หรือว่ามันเห็นอะไรขยับแปลกๆแล้วมันขัน หรือว่ามีใครไปเล่าเรื่องตลกให้มันฟัง โดยคุณทาคาชิโยชิมุระนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยนากายะชี้ว่า เสียงไก่ขันเป็นสัญลักษณ์ของยามรุ่งอรุณในหลายประเทศนะฮะ คุณโยชิมุระได้ระบุในข้อเขียนที่พิมพ์ลงในวารสาร ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไก่มันไม่ได้ขันเพราะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังขันในเวลาอื่นด้วย อันนี้แอดว่าคนที่แถวๆบ้านเลี้ยงไก่นี่คงจะรู้ดี ซึ่งการที่ไก่ขันเนี่ยมันอาจจะเป็นการตอบสนองต่อปัจจัยทางร่างกายอาทิเช่นแสงไฟจากรถยนต์เสียงแตรหรือว่าเสียงจากไก่ตัวอื่นที่อยู่รอบๆอาจจะกระตุ้นทำให้มันขันได้ เหมือนกับอารมณ์หมาหอนแล้วแบบหอนกันไปทอดๆโดยการค้นหาว่าปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยภายในมีบทบาทต่อการขันของไก่มากกว่ากันอย่างไรนายโยชิมุระเนี่ย ก็เลยจัดตั้งทีมวิจัยขึ้นมาเลยทีเดียว ทีมวิจัยถามว่าไก่ขันทำไมเท่มาก ทดลองโดยการนำไก่กลุ่มหนึ่งไปไว้ในห้องควบคุมที่แบบว่ามีแสงมืดสลัว แล้วก็แบบติดกล้อง CCTV เพื่อสังเกตพฤติกรรมของไก่เอาไว้ แม้จะอยู่ในห้องที่มีแสงสลัวตลอดเวลานะครับ ไก่กลุ่มนี้ก็ยังขันในเวลาตอนเช้าปกติเหมือนเดิม แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมได้ไก่มันขันแบบนี้ได้รับอิทธิพลจากระบบนาฬิกาชีวิตของร่างกายตัวเอง ซึ่งจะทำงานแบบ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว เช่นเดียวกับระบบร่างกายของคน เพื่อนๆเคยเป็นไหมฮะประเภทที่แบบถึงเวลาปุ๊บตื่น ทั้งๆที่เวลามันยังนอนไม่พอ หรือว่าเที่ยงปุ๊บหิวปั๊บทั้งๆที่แบบยังอิ่มอยู่อะไรแบบเนี้ย อันนี้แอดเป็น ไม่รู้จะเรียกว่านาฬิการ่างกายหรือตะกละ แต่หลังจากการที่ได้ศึกษาไปอยู่สักพักหนึ่ง นานๆเข้าไอ้เจ้าไก่ที่มันอยู่ในห้องสลัวๆนานวันเข้ามันก็เริ่มแบบชินชากับเวลาไม่ค่อยรู้เวลาว่าตอนไหนเช้าตอนเย็นทำให้ไอ้เจ้าพวกไก่เหล่านี้เนี่ยเริ่มขันไม่เป็นเวลา นักวิจัยจึงตั้งสมมติฐานว่าระบบนาฬิกาของไก่เนี่ยมันเริ่มรวนละพออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าไม่รู้เช้าไม่รู้เย็น ทีมนักวิจัยนี้เนี่ยจึงสรุปว่าการขันของไก่เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมาจากนาฬิกาชีวิตของร่างกาย แต่ว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็มีผลต่อการตอบสนองของไก่ด้วย โดยอาเฮียโยชิมุระกล่าวว่าการวิจัยนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพยายามของทีมวิจัยเท่านั้นเอง เพื่อเรียนรู้ให้ลึกซึ้งถึงการขันตามธรรมชาติของไก่ ซึ่งยังไม่เคยมีใครที่ไหนเนี่ยเรียนรู้เลย เช่นเดียวกับเสียงที่นกร้องเพลงหรือว่านกที่พูดภาษาคนได้ อันนี้ก็จริงทำไมนกขุนทองอะไรพวกนี้มันพูดได้วะ ก็นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นักวิจัยยังต้องทำวิจัยกันต่อไปสำหรับตอนนี้เราก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าไก่ทำไมมันถึงขัน กลับมาที่ประเด็นว่าไก่อิตาลีมันขันว่ายังไง เชื่อไหมครับว่าแต่ละประเทศที่แอดไปเนี่ย นอกจากจะเรียนภาษาแล้วยังต้องไปเรียนเสียงร้องของสัตว์อีก เพราะแบบเวลาอยู่วงสนทนากันคุยกันไม่รู้เรื่อง โดยไอ้เจ้าไก่ของอิตาลีนะครับมันขันว่าชิเชริชี ฟังแล้วคล้ายเสียงไก่สักนิดไหมฮะ อันนี้แอดก็ไม่รู้นะฮะ เสียงหมาเสียงแมวนี่แต่ละประเทศก็ร้องไม่เหมือนกันอีก เอาง่ายๆคำอุทานของคนเขายังอุทานไม่เหมือนกันเลย บ้านเราเที่ยวอุทานว่าอุ้ย ที่นี่ไม่มีใครอุทานว่าอุ้ยนะฮะ ก็เป็นเรื่องหนุกๆของการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวสาระแปลกๆที่ไม่มีสอนกันในโรงเรียนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแอดได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook IG ก็มีเนอะแต่จะเป็นภาพของกินเยอะซะหน่อย และเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังกันต่อว่าตอนหน้าจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจกันนะครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย